ชากิรา นักร้องชื่อดังชาวโคลัมเบีย มีอายุเพียง 4 ขวบเมื่อเธอเขียนบทกวีแรกของเธอ ตอนอายุ 13 ปี เธอมีอัลบั้มแรก IQ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 100 แต่ชากิรามี 140 ซึ่งเพียงพอสำหรับเธอที่จะได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมเมนซา ซึ่งเป็นสังคมคน IQ สูงที่เก่าแก่ที่สุดในโลก คะแนน IQ ที่มากกว่า 140 ถือเป็นการเข้าสู่เขตแดนของอัจฉริยะ เธอไม่เคยเรียนมหาวิทยาลัย แต่เธอมีความฝันที่จะเป็นนักมนุษยวิทยา ผู้ที่ศึกษาผู้คนในสังคมปัจจุบันและอดีต ชากิราพูดภาษาสเปน อังกฤษ ฝรั่งเศส อาหรับ โปรตุเกส และอิตาลี อลิเชีย คีส เป็นนักดนตรีมากความสามารถ และเป็นผู้ชนะรางวัลแกรมมี่ เธอเริ่มเรียนเปียโนคลาสสิกเมื่ออายุได้ 7 ขวบ และหลังจากไม่มีอะไรเหลือให้ครูของเธอสอนแล้ว เธอจึงย้ายไปเรียนดนตรีแจ๊สเมื่ออายุ 14 ปี ตอนอายุ 16 ปี เธอได้รับทุนเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียแล้ว อลิเชียเป็นนักเรียนเกรด A แต่เธอออกจากมหาวิทยาลัยในภาคเรียนแรก เพราะเธอต้องการทำงานดนตรีของเธอเอง ดูเหมือนนั่นจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพราะหลังจากนั้นการประจนภัยทางดนตรีของเธอได้ก้าวไปอีกขั้น เธอได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงโคลัมเบียภายในปีถัดมา นาตาลี พอร์ตแมน อายุเพียง 11 ปี เมื่อเธอได้รับบทบาทในภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอ ซึ่งเป็นหนังฝรั่งเศส เธอปรากฏตัวในโรงภาพยนตร์เช่นกัน ได้รับรางวัลออสการ์จาก Black Swan แต่ถึงแม้ว่าเธอจะประสบความสำเร็จอย่างมากในเรื่องนี้ แต่อาชีพการแสดงก็ไม่เคยเป็นตัวเลือกแรกของเธอเลย เธอยังได้รับปริญญาด้านจิตวิทยาจากฮาร์วาร์ดในปี 2003 ด้วย และได้ตีพิมพ์ในวารสารทางวิทยาศาสตร์ 2 ครั้ง นาตาลีพูดได้ 5 ภาษา และมี IQ 140 ซินดี้ ครอฟอร์ด คนดังอีกคนที่ฉลาดมาก เป็นนักเรียนที่ได้ A เสมอ เธอยังได้รางวัลเรียนดีเมื่อเธอเรียนจบมัธยมศึกษาตอนปลายอีกด้วย เธอชอบเรียนสายวิทยาศาสตร์มาก ในที่สุดเธอก็ได้ทุนเรียนวิศวะเคมี แต่ลาออกจากโรงเรียนเพื่อไปเริ่มต้นอาชีพนางแบบซูเปอร์โมเดล ชารอน สโตน ได้เรียนเกรด 2 เมื่ออายุแค่ 5 ขวบ ครูของเธอสนับสนุนให้เธอเข้าเรียนในระดับนั้น เพราะพวกเขาสังเกตเห็นว่าเธอฉลาดมาก ด้วย IQ 154 ก็หมายความว่าเธออยู่ในกลุ่มประชากรที่ฉลาดที่สุดในโลก 0.1% เธออายุเพียง 15 ปีเท่านั้น เมื่อเธอได้รับการตอบรับเข้ามหาวิทยาลัย และยังได้รับทุนการศึกษาอีกด้วย ต่อมาเธอศึกษาการเขียนเชิงสร้างสรรค์และวิจิตรศิลป์ แอชตัน คูเชอร์ กำลังจะได้รับการตอบรับทั้งจากมหาวิทยาลัยเพอร์ดู และ MIT ซึ่งเขาควรจะเรียนวิศวกรรมศาสตร์ แต่เขาเสียโอกาสในการรับทุนไป เพราะการแกล้งครั้งหนึ่งของเขาไปถึงหูโรงเรียนมัธยม เขาลงทะเบียนเรียนที่มหาวิทยาลัยไอโอวา แต่ก็ออกเมื่ออายุ 19 ปี เพื่อไปเป็นนายแบบ เขามี IQ 160 และใช้สติปัญญาของเขาเพื่อสร้างตัวเองให้เป็นคนที่ขยันขันแข็งอย่างแท้จริง และเขาทำงานหนักไม่ว่างานไหนก็ตามที่เขาทำ เขาได้รับประสบการณ์ชีวิตอันมีค่าผ่านตำแหน่งต่างๆ ตัวอย่างเช่น เขาเคยเป็นภารโรง และแม้แต่เคยทำงานเป็นคนขายเนื้อด้วย IQ สูงของเขาทำให้เขาอยู่ในหมวดหมู่ที่มีพรสวรรค์เป็นพิเศษพอๆกับไอน์สไตน์ซึ่งก็มี IQ 160 เหมือนกัน แม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะ แต่ความสำเร็จของไอน์สไตน์ไม่ได้มาง่ายๆ หลังจากที่เขาเรียนจบ เขาดิ้นรนหางานทำในฐานะครูเป็นเวลา 2 ปี ฟิสิกส์ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาในตอนนั้น เขาหลงใหลในดนตรีมาก และนึกภาพชีวิตที่ปราศจากดนตรีไม่ออกเลย การเล่นไวโอลินและเปียโนช่วยให้เขาเคลียร์ความคิดได้ สตีเฟน ฮอว์กิง เป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะอีกคนที่มี IQ 160 และเป็นหนึ่งในนักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเรา เขาเป็นคนที่อ้างว่าจักรวาลของเราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ที่หนาแน่น และไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งหมายถึงบิ๊กแบง ทฤษฎีที่วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันอธิบายว่าจักรวาลก่อตัวขึ้นได้ยังไง เขาพูดเกี่ยวกับหลุมดำบ่อยมาก รังสีฮอว์กิงซึ่งเป็นการแผ่รังสีความร้อนที่นักวิทยาศาสตร์ตอนนี้เชื่อว่าถูกปล่อยออกมาจากหลุมดำ และสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมายเกี่ยวกับอวกาศ นักเขียน โปรดิวเซอร์ พอดคาสเตอร์ นักจัดรายการโทรทัศน์ และนักแสดงตลกโคนันโอไบรอัน ได้ทำอาชีพที่น่าตื่นเต้นมากมาย เขาสำเร็จการศึกษาจากฮาร์วาร์ดในสาขาวิชาประวัติศาสตร์และวรรณคดี หนังสือพิมพ์ของโรงเรียนให้ฉายาว่านักเล่นตลกที่โดดเด่นของชั้นเรียน เขายังเป็นส่วนหนึ่งของสโมสร ฉันมี IQ 160 อีกด้วย ลิซ่า คูโดรหนึ่งในดาราดังจาก Friends มี IQ 154 เธอสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาชีววิทยา และทำงานกับพ่อของเธอระยะหนึ่ง เพราะเขาเป็นแพทย์ แต่ในที่สุดเธอก็ไปทำงานในสาขาที่ต่างออกไป ซิทคอมยอดนิยมที่เป็นจุดเริ่มต้นในอาชีพการแสดงของเธอ แต่เธอก็ยังเป็นโปรดิวเซอร์ผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลอีกด้วย เคท เบคกิงเซลอยู่ในภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงหลายเรื่อง แต่ก็เป็นนักวิชาการที่เก่งมากด้วย เมื่ออายุยังน้อย เธอชนะการแข่งขัน W.H. Smith Young Writer อันทรงเกียรติ2ครั้ง ครั้งหนึ่งสำหรับบทกวี อีกครั้งสำหรับนิยาย เธอศึกษาวรรณคดีฝรั่งเศสและรัสเซียที่ออกซฟอร์ด ซึ่งเธอลงทะเบียนเรียนเมื่ออายุเพียง 17 ปี เธอลาออกเพื่อเริ่มต้นสร้างอาชีพการแสดงของเธอ แต่ไม่นานมานี้ เธอบอกว่าเธอได้พบกับครูสอนพิเศษภาษาฝรั่งเศสคนเก่าของเธอ ซึ่งทำให้เธอกลับมาคิดถึงการกลับไปเรียน เพื่อเรียนให้จบปริญญา 26 ปีหลังจากนั้น ไม่ใช่แค่ฮอลลีวูด มาดูวงการกีฬากัน ไทเกอร์วูดมี IQ 145 เขาเป็นนักกอล์ฟชาวอเมริกัน และเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์อย่างมาก ซึ่งเป็นอัจฉริยะตั้งแต่อายุยังน้อย เขาเป็นผู้ชนะที่อายุน้อยที่สุดของ US Junior Amateur Championship ตอนนั้นคือปี 1991 และเขาอายุเพียง 15 ปี เขาลาออกจากมหาวิทยาลัย เพื่อไล่ตามความฝันที่จะเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพ และในเวลาต่อมา สิ่งเดียวที่เขาเสียใจ คือการไม่ได้ใช้เวลาอีก1ปีที่สแตนฟอร์ด ซึ่งเขาได้เคยเรียนอยู่ เควนติน ทาเรนติโน บุคคลที่มีชื่อเสียงอีกคนที่มี IQ 160 เขาอายุเพียง 14 ปี เมื่อเขาเขียนผลงานชิ้นแรกของเขา และเริ่มคิดเกี่ยวกับบทภาพยนตร์ต่อไปของเขาทันที เขาไม่เคยชอบโรงเรียนเลย เขาจึงไม่ได้ไปเรียนมหาวิทยาลัย สิ่งเดียวที่เขาชอบคือวิชาประวัติศาสตร์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนภาพยนตร์สำหรับเขา ทาเรนติโนถึงกับลาออกจากโรงเรียนมัธยม เพื่ออุทิศเวลาให้กับอาชีพการถ่ายทำภาพยนตร์ และทำงานให้กับภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลมากที่สุดตลอดกาลบางเรื่อง เขาได้รับรางวัลออสการ์2รางวัล แมตต์ เดมอนเริ่มเขียนบทภาพยนตร์เรื่อง Good Will Hunter ในขณะที่เขายังเรียนมหาวิทยาลัย อันที่จริงเขาได้รับการบ้านจากหลักสูตรการเขียนบทละคร ที่ช่วยเขาพัฒนาเวอร์ชั่นคร่าวๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนั้น เขาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแต่ไม่เคยสำเร็จการศึกษา แต่เขาได้รับรางวัลออสการ์สาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม ร่วมกับเบน แอฟเฟล็กเพื่อนสมัยเด็กของเขา ผู้ซึ่งทำโปรเจกต์นี้เสร็จพร้อมกับเขา แม้ว่าเขาจะออกจากวิทยาลัยเพื่อไปประกอบอาชีพการแสดง แต่ฮาร์วาร์ดก็ยังให้เหรียญฮาร์วาร์ดอาร์ตอันทรงเกียรติแก่เขา ตรงกันข้ามกับมิสเตอร์บีนที่ร่าเริง แต่มีเสน่ห์ซึ่งเป็นตัวละครที่ทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลก โรวัน แอตกินสัน เป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยม และมีผลการเรียนที่ดีที่สุดในโรงเรียน เขามี IQ สูงมากถึง 178 เขาเรียนที่มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลซึ่งเขาศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์ จากนั้นก็ไปเรียนที่ออกซฟอร์ดเพื่อปริญญาโทสาขาวิทยาศาสตร์ เขาใช้เวลาอยู่ในสายงานนั้น แต่เขาก็ย้ายไปทำงานด้านการแสดง เขาพยายามทำให้ผู้ชมหัวเราะในภาพยนตร์หลายเรื่อง แม้ว่าแทบจะไม่พูดเลย โจดี้ ฟอสเตอร์ปรากฏตัวทางทีวีครั้งแรกเมื่ออายุเพียง 3 ขวบ นั่นคือตอนที่เธอเรียนรู้การอ่าน ตอนอายุ 12 เธอมีบทบาทในภาพยนตร์เรื่อง Taxi Driver แล้ว เมื่ออายุได้ 18 ปี เธอพักจากอาชีพการแสดงและเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเยล โจเซฟ กอร์ดอน เลวิตได้เปลี่ยนจากนักแสดงมาเป็นนักแสดง โปรดิวเซอร์ ผู้กำกับ แต่ระหว่างนั้นเขาไปเรียนที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย เพื่อศึกษากวีนิพนธ์ ประวัติศาสตร์ และวรรณคดีฝรั่งเศส เขามักจะคิดว่าครูคือคนสำคัญ ไม่ใช่ชั้นเรียนที่คุณเข้า หลังจาก 3 ปี เขาลาออกจากมหาวิทยาลัย เพราะเขาต้องการกลับไปทำงานแสดง แต่ยังคงมีชื่อเสียงว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีสติปัญญามากในฮอลลีวูด อีวา ลองโกเลีย ค่อนข้างพึ่งพาตนเอง และหาเงินเองตั้งแต่อายุยังน้อย เธอทำงานหนักเพราะเธอต้องการช่วยครอบครัวของเธอ และในช่วงมัธยม เธอทำงานที่ร้านอาหารด้วย เธอสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทด้านชิคาโน ศึกษาจากมหาวิทยาลัยคาลสเตทนอร์ทริดจ์